กราบสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องออดน้อยศิษย์อาจารย์คงนะครับเป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับผมพระดีเหรียญดัง นะครับวันนี้ก็นำเสนอนะครับ พระดีของจังหวัด สมุทรสาครนะครับผมอำเภอกระทุ่มแบนนะครับก็วัดนี้เป็นวัดที่ติดกับ ติดกับกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับผม เหรียญที่มานำเสนอเนี่ย เรียกว่าเหรียญดับดาวนะครับผม เต็มๆในวงการก็เรียกว่าเหรียญดับดาวหลวงปู่ทองอยู่วัดใหม่หนองพะองค์นะครับผม เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากนะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากครับผมเป็นที่เป็นที่ยอมรับของ นักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับผม ในของในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ ในละแวก เขตหนองแขมบางแค นะครับผมประสบการณ์ก็ อย่างที่เช่นเคยนะครับก็สายบู๊สายนักเลงเหนียวแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด นะครับก็จะเด่นจะเด่นอย่างมากเลย นะครับผมวันนี้ที่มานำเสนอวันนี้ก็เป็นเหรียญ บล็อกธรรมดาไม้เอกยาวนะฮะรุ่นนี้จะมี บล็อกนิยมก็คือไม้เอกสั้น ไหลแตกนะฮะไม้เอกสั้นไหลแตกก็จะพบเจอได้ในเหรียญเนื้อนวะ นะครับในเหรียญเนื้อนวะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเนื้อทองคำด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่แต่เท่าที่เคยเห็นเนี่ยก็มีเนื้อนวะ นะครับเนื้อนวะไม้เอกสั้นนะครับผม ก็ อ่านะครับเดี๋ยวก็ดูโดยรวมของเหรียญโดยทั่วไปนะครับด้านหน้าก็เป็น รูปแกะหลวงปู่ทองอยู่นะครับครึ่งองค์นะครับ มีตัวนะที่สังคตินะครับมาจากในบล็อกนะครับผม ตัวหนังสือนะครับพระครูสุตาธิการีนะครับหลวงปู่ทองอยู่ นะครับเป็นแกะครึ่งองค์เรามาดูด้านหลังบ้างนะครับผม ด้านหลังก็เป็นยันนะครับนะโมพุทธายะนะครับแล้วก็ มีดาวนะครับผม วัดหนองพระองค์วัดหนองพระองค์ก็หรือที่เราเรียกกันวัดใหม่หนองพระองค์นะครับวัดเดียวกันนะครับจังหวัดสมุทรสาคร รุ่นนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับปีการสร้างนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ ตำหนิเหรียญด้านหน้าคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวดูเหรียญโดยทั่วไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องนะครับจะได้เห็นกันชัดๆอ่า เบื้องต้นเลยนะครับก็จะพาไปดูในในส่วนของอ่าใบหน้า นะครับใบหน้า เดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่นะครับอ่านี่ครับใบหน้าชัดๆ นี่ครับ จดจำใบหน้าให้แม่นๆนะฮะ ใบหน้าเส้นไหลผมนะครับ ลูกตาคมๆชัดๆลึกๆนะฮะ อ่า นี่ครับ มาดูที่ฟอนต์ตัวหนังสือนะฮะ เพื่อนๆสังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ อ่าเนี่ยเป็นสันคมๆแท่งๆเลยนะครับผม แกะได้ธรรมชาตินะฮะคอควายก็จะมีติ่งเนื้อเกินนะตรงหางคอควาย นะครับลักษณะตัวหนังสือเนี่ยเป็นเส้น ซ้อนๆ นะครับแต่ตัวหนังสืออ้วนๆเลยนะอ้วนๆคมๆนะครับ ดูนะคำว่าหลวงปู่ นี่นะครับที่ว่าบล็อกไม้เอกสั้นเนี่ยให้สังเกตคำว่าปู่นะหลวงปู่ ไม้เอกเนี่ยถ้าไม้เอกยาวเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ถ้าไม้เอกสั้นๆเนี่ยสั้นผดประมาณเหลือสักครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ เหลือสักครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นบล็อกนิยม นะครับแล้วส่วนหัวไหล่เนี่ยตรงหัวไหล่ตรงเนี้ย หัวไหล่ตรงตรงเส้นเนี่ยตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆยาวตรงขึ้นไป นะครับอ่านั่นจะเป็นบล็อกนิยม นะครับผม อ่าเนี่ยดูตัวหนังสือนะดูการแกะตัวหนังสือ นี่เลยครับ อ่าสังเกตใบหน้า นะฮะ อ่า ดูที่ชายจีวรนะฮะเป็นเส้นเป็นริ้วคมๆเลยนะครับผม อ่าดูที่ตัวนะอ่าดู อันนี้ก็มาจากในบล็อกนะไม่ใช่ตอกนะฮะ เป็นติดติดมากับบล็อกแต่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ นะตัวนี้นะมีตรงเนื้อเกินฮะตรงใต้ท้อง นี่ครับมีเนื้อเกินเห็นไหมเพื่อนๆลองสังเกตดูตัวหน้านะนี่เราให้ดูคร่าวๆนะฮะ นี่เลยนะ คมๆทีนี้มาดูด้านหลังบ้างนะครับดูด้านหลังบ้าง ดูที่หูเหรียญนะดูการเจาะหูเหรียญ อ่าสังเกตนะจะมีรอยพับอยู่รอยหนึ่งเห็นไหมฮะ ข้างหูเหรียญมีรอยพับเนี่ยแล้วดูการเจาะหูเหรียญเนี่ยเป็นปลิ้นนะ ดูคำว่าวัด วัดหนองพระองค์ และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ที่เราจะสังเกตในเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสังเกตอาจจะมีตัวงองูซ้อนอ่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เนี่ยเห็นไหมบริเวณเนี้ย ติดกับงองูอีกตัวหนึ่งเนี่ย จะมีหัวซึ่งเป็นการแกะบล็อกเกินนะฮะ แต่เจอแบบบางๆจางๆเลยต้องเอียงนะ เห็นจุดนี้ไม่ใช่อะไรนะเป็นงองูที่ซ้อนออกมานะฮะ นี่ครับ นี่ครับสังเกตนะงองูแล้วมาดูที่ฝั่งนี้จะมีจอจานเห็นไหม อ่าเพื่อนๆเนี่ยหน้าจอจานจะมีจอจานซ้อนมาอีกตัวหนึ่ง นี่ครับอ่านี่เราจะเป็นเส้นคมๆเล็กๆของเก๊ก็มีนะครับของเก๊ก็มีแต่ของเก๊จะชัดเลย ของเก๊นี่เหมือนจงใจและตั้งใจเลยให้มันชัดมากนะครับ แต่นี่นะของแท้ๆเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยลักษณะจอจานที่ซ้อนขึ้นมาเนี่ย อ่านะดูสังเกตที่งองูฮะเห็นแค่หัวแล้วก็ จะมีเส้นบางๆให้ให้รู้ว่าเป็นงองู ครับผม ดูคำว่าเนี่ยสมุทรสาคร นี่ครับสมุทรสาครเห็นไหมฮะ อ่าพศ อ่าแล้วเรามาดูที่พศกัน อ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยสังเกตนะฮะ อ่าแล้วดีเพื่อนๆดูสังเกตตรงที่พื้นสังเกตไหมฮะตรงขอบเหรียญที่พื้นเนี่ย อ่าจะมีเส้นสายฝนเส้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 นไล่ลงมานะ สังเกตไหมเนี่ยนะ นี่ฮะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีเส้นเห็นไหม เส้นพาดลงมาตรงๆที่ขอบเหรียญเห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยเนี่ยฮะ อ่า ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะฮะ นี่ฮะจะเป็นเส้นไล่พาดลงมาเป็นเส้นตรงๆนะ ที่ขอบเหรียญเนี่ย ครับ อ่าทีนี้มาดูหูเจาะด้านหน้าบ้างนะครับหูเจาะด้านหน้าบ้าง ลักษณะหูเจาะทางด้านหน้านะครับ ไม่ใหญ่นะหูเล็กๆนะฮะ เจาะได้สัดส่วนนะครับผม อ่า ทีนี้ผ่านพ้น เหรียญด้านหน้าด้านหลังไปแล้วนะครับทีนี้ก็เราจะมาดูตัวตัดกัน นะครับตัวตัดที่สำคัญเลยเนี่ยที่เราใช้ดูเนี่ย จะอยู่ประมาณบริเวณห้านาฬิกานะครับห้านาฬิกา นะครับให้เพื่อนๆจดจำตัวตัดให้แม่นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู นะครับลงกล้องให้ดูเพื่อเป็น วัคซีน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะ นี่ครับช่วงห้านาฬิกานะฮะช่วงระหว่างตัวนะสังเกตที่ตัวนะนะฮะ และเอียงเข้าไปปุ๊บ นี่เลยครับ นี่เลยตัวตัดจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะจะมี นี่นะครับ นี่เลยสังเกตที่ปื้นเนี่ย สำคัญเลยนะฮะนับปื้นได้เลยฮะ หนึ่งสองสามเนี่ยประมาณนี้เลยทั้งนั้น นี่ฮะเห็นไหมเหนือตัวนะขึ้นมานะ ช่วงระหว่างตัวนะ จะมีปื้นนี่นะครับปื้นนี้เลย ตัวตัด ตรงนี้สำคัญมากเลยเดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งไว้ให้ชมด้วยนะครับ จะมีภาพนิ่งไว้ชมด้วย อ่านี่เราดูอ่าดูประกอบ ตัวเป็นๆไปก่อนนะครับนี่ครับตัวตัด สังเกตตัวตัดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับเลทประมาณหนึ่งนาฬิกาตรงนี้ก็เป็นอีกร่องหนึ่ง ที่ใช้ดูได้นะครับ อ่านี่ฮะตัวตัด สำคัญเลยนะพระเหรียญยุคนี้นี่เราตัดสินเก๊แท้กันที่ตัวตัดโดยส่วนมากเลยนะฮะ อ่าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ดูการตัดเหรียญอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตดู ผมไล่ให้ดูหมดเลยนะ ไม่ปิดบังเนี่ยดู ดูการตัดนะฮะ อ่าเนี่ยใต้ท้องเหรียญ ด้านล่างสุด ครับอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปดูที่ห้านาฬิกาเช่นเคยนะฮะ นะครับห้านาฬิกาเพื่อสังเกตดูนะฮะ ตรงหัวตัวนะนะฮะหัวตัวนะปุ๊บ พลิกมาปุ๊บ พลิกช่วงหัวตัวนะมาสังเกตแล้วไล่ขึ้นไปนะจะมีเส้นบั้ง อ่านี่นะ ตัวนะ ปั๊บพลิกพลิกขอบเหรียญ ไล่ขึ้นไปนี่เลย อ่านี่เลยจะเจอนี่ชัดๆเลยนะครับ ชัดๆเลย นี่เลย นี่ครับเทียบได้เลยนะครับสิบเหรียญก็เหมือนกับสิบเหรียญเลยนะครับผม ตัวตัดเดียวกันนะครับงานเก๊ดีนะฮะผมบอกไปเลย งานเก๊ดีมากถ้าไม่แม่นไม่ ไม่ผ่านตาแล้วก็ไม่แม่นพอเนี่ยโดนแน่นอนครับผมโดนแน่นอนเหรียญรุ่นนี้มีการทำเก๊กันมานานแล้วก็พัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้พระในสายของหลวงปู่เนี่ยก็ราคา ก็ค่อยๆขยับขึ้นฐานแน่นนะครับอ่าเป็น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมเป็นที่ต้องการในหมู่ลูกศิษย์เป็นอย่างมากนะครับ อ่าเพราะประสบการณ์ประสบการณ์ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายบู๊สายนักเลงเนี่ย พบเจอกันมาเยอะมากนะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ นะครับเหรียญดับดาวหลวงปู่ทองอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ผมมีภาพนิ่ง ภาพ จุดพิจารณาในจุดต่างๆนะครับทำไว้ให้เพื่อนๆได้ร่วมกันศึกษา นะครับผมก็ก่อน จบการนำเสนอก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ